เข้าหน้าฝนอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาแชร์น้ำหอม 5 กลิ่นครับ ที่ผมนิยมใช้ในหน้าฝนบ่อยๆนะครับ แล้วก็ยังมีขวดพิเศษอีกขวดหนึ่งนะครับ ที่ใช้ได้ทั้งร้อนและฝนเลย แต่หน้าฝนเนี่ยเขาจะมีคุณสมบัติพิเศษบางอย่างที่น่าสนใจอีกด้วยครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเรามาเริ่มกันกลิ่นแรกเลยครับ นั่นก็คือ เบสิกมากๆนะครับ ใครๆก็รู้จักนั่นก็คือ Terredhermes ครับ Terredhermes กลิ่นมันไม่โฟกัสเนาะTerredhermes นะครับ กลิ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นกลิ่นที่ เป็นกลิ่นส้มนะครับ สุกบนพื้นดินที่ชุ่มฉ่ำของ Hermes นะครับ กลิ่นจะออกเป็นแนว Cypre นะครับ คือกลิ่นนี้เนี่ยจะมีโน้ตของผลไม้ citrus และมอสเป็นหลักด้วยนะครับ แล้วก็ของ Hermes เนี่ยจะมีความ earthy ที่มีความอมเขียวนิดๆนะครับ ตามด้วยกลิ่นส้มที่สุกงอมนะครับ แต่ละสูตรจะไม่เหมือนกันเลยทีเดียว สำหรับผมเนี่ยส่วนตัวเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบกลิ่นที่เป็น EDT นะก็อยากให้ไปลองที่ช็อปครับ เพราะว่าเราจะได้รู้ครับว่าเราชอบกลิ่นส้มประมาณไหนนะครับ กลิ่น หญ้าแฝกประมาณไหนนะครับ แล้วก็ความมอสประมาณไหนนะ เพราะว่าแต่ละกลิ่นเนี่ยแต่ละสูตรเขาจะไม่เหมือนกันเลย จะมีความระดับความเบาแรงต่างกันไปนะครับ แต่ว่าใช้ในหน้าฝนได้ดีทุกสูตรเลยนะครับ ก็สำหรับตัวผมชอบ EDT ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่มีกลิ่นหญ้าแฝกพอสมควรนะครับ มีกลิ่นของ มอสพอสมควรนะครับ คือไม่ได้แบบเยอะแยะแล้วก็กลิ่นส้มเนี่ยเขาจะมีกลิ่นเอกลักษณ์มากสำหรับตัว EDT นั่นก็คือส้มที่มันสุกเกือบเน่านั่นเองนะครับ นั่นนะ แล้วก็ใครชอบกลิ่นหญ้าแฝกเยอะๆนะครับ ผมแนะนำอีกตัวหนึ่งก็คือ Eau Intense Vetiver นะครับ เป็นของ Terredhermes เหมือนกันนะ กลิ่นนี้จะหญ้าแฝกนำเลยทีเดียว ขวดที่2นะครับ ก็คือ When the Rain Stops จาก replica ครับ นี่เห็นไหม When the Rain Stops จาก replica นะครับ กลิ่นนี้เป็นของบ้านเมซงมาเจล่านะครับ ก็เลียนแบบกลิ่นฝนมาเลยครับ กลิ่นจะนำไปด้วยของกลิ่นที่เป็น Marine Scent นะ ผิวจะเหมือนแบบกลิ่นจะเหมือนผิวน้ำทะเลนิดนึงนะครับ แล้วก็จะมีความแบบ อมหวานเล็กน้อยนะครับ มีออกแอลกอฮอล์ นิดนึงนะครับ แล้วก็กลิ่นเนี่ยจะเป็นเหมือนฝนตอนแบบฝนตกแล้วแดดออกอะไรอย่างเงี้ยครับ ทิ้งความชุ่มชื้นมีกลิ่นไอดินเล็กน้อยนะครับใครชอบกลิ่นกลมกลืนกับธรรมชาตินะครับ แนะนำบ้านนี้เลยนะครับ มีหลายกลิ่นที่หอมมากๆธรรมชาติ แล้วก็สร้างบรรยากาศได้ดีมากๆ ไว้โอกาสหน้านะครับ ผมจะเอากลิ่นที่สะสมมาเล่าให้ฟังนะสำหรับแบรนด์นี้นะ replica นะครับ ตัวนี้นะ แต่ว่าสำหรับหน้าฝนในตัวนี้เด็ดสุดนะครับ นั่นก็คือตัวที่เป็น ตัวกลิ่นที่เรียกว่า When the Rain Stop ตัวนี้นะครับ กลิ่นเลียนแบบฝนเลยนะครับ เหมือนฝนตกแล้วแบบว่ามีสวนหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ย คือจะได้กลิ่นเหมือน floral หน่อยๆด้วยนะขวดที่3นะครับ ก็คือขวดนี้ครับ ก็ ขวดที่3ครับ Vetiver จาก guerlain ครับ Vetiver นะครับ จาก guerlain เนี่ยจะเป็นกลิ่นที่ใครชอบหญ้าแฝกนะครับ ชอบบรรยากาศดิน earthy นะครับ อันเนี้ยคือดีมากๆนะครับ ก็ มันเปิดเขียวเลยนะ คือกลิ่นได้เขียวมาก คือจะเป็นความเขียวเหมือนเราหั่นผักคะน้าผักอะไรอย่างเงี้ย ผักชีอะไรอย่างเงี้ยครับ ออกมาเลยนะ แต่ว่ามันไม่เหมือนกับ สนามหญ้าที่ถูกตัดซะทีเดียวนะครับ คือกลิ่นจะออกเหมือนกับ เหมือนเราหั่นใบไม้เขียวๆอ่ะ แล้วก็จะตามมาด้วยความแบบ เย็นซ่าๆแห้งๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็มีความหอมนิดๆนะครับ กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่พอไปนานๆเนี่ยจะดูแพงขึ้นเรื่อยๆนะ คือเป็นกลิ่นที่แบบแนวเถียงนาแต่ว่าดูแพงอ่ะ คือก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามัน blend ออกมาได้ยังไงนะ แต่ว่าใครที่ชอบกลิ่นแนวสไตล์ของ หญ้าแฝกนะครับ กลิ่นออกเขียวแต่ว่าอยากให้มันดูแพงด้วยนะครับ แบรนด์นี้ตอบโจทย์มากๆครับ guerlain ครับ ตัวนี้ Vetiver นะครับ เป็นสูตร Parfum นะครับ ตัวนี้เป็น Vetiver Parfum ขวดที่ 4 ครับ เป็นขวดที่ EDT ผมไม่ค่อยชอบนะ แต่ตัวนี้ของ EDP ผมชอบมาก นั่นก็คือตัวนี้ครับ K นะครับ จาก Dolce Gabbana ครับ K Eau de Parfum นะครับ ตัวนี้คือเป็น ส่วนที่มีความเป็นพริกกับเกลือเนี่ย คือยังเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า ส้มเนี่ยเขาเด่นขึ้นนะ เขาใช้ส้มสีเลือดนะครับ เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีการเพิ่มโน้ต floral ของลาเวนเดอร์นะครับ ลงไปนิดนึงนะครับ juniper berry และ fig ซึ่งค่อนข้างจะให้ความรู้สึกแบบสดชื่นมากๆนะครับ แล้วก็มิติของส้มสีเลือดกับ cardamom ที่ลงไปทำให้ดูเซ็กซี่กว่าเดิมนะครับ กลิ่นนี้เนี่ยใช้ได้ทั้งหน้าฝนและหน้าร้อนเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าหน้าร้อนเนี่ยเขาจะ ผมว่าเขาออกลาเวนเดอร์ฟุ้งไปนิดนึงเวลาขึ้นแบบ เจอแดดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่หน้าฝนเนี่ย เขาจะกำลังดีเลย คือจะเหมือนกลิ่นแบบ ผลไม้แช่น้ำนะครับ มีความ เผ็ดนิดๆของไอ้พริกอะไรนะ พริก pimento อะไรสักอย่าง กลิ่นจะใช้ได้ทั้งหน้าฝนและหน้าร้อนนะครับ มีความสดชื่นแปลกใหม่นะครับ พริกที่เป็นพริก pimento นะครับ ก็ยังคงจะชัดเจน แต่ว่ามันไม่เผ็ดเท่า EDT นะครับ แล้วก็ติดทนนานกว่าแน่นอนครับ ใครอยากได้ลุคหนุ่มอิตาเลียนลุยฝนนะครับ กลิ่นนี้ก็ได้เลยทีเดียวนะครับ เซ็กซี่แบบเปียกปอนเลยทีเดียวสำหรับตัวนี้นะฮะ Dolce Gabbana นะครับ K Eau de Parfum ครับ ตัวที่ 4 ครับ ใครอยากได้บรรยากาศที่หรูหรานะครับ มีความเรียบหรู ทรงสติปัญญานะครับ กลิ่นนี้เลยครับ Green Irish Tweed Green Irish Tweed นะครับ โอเค Green Irish Tweed นะครับ เป็นกลิ่นที่ ให้ความรู้สึกเรียบหรูทรงภูมิปัญญานะครับ กลิ่นนี้จะออกเขียวหม่นๆนะ คือเวลาดมเนี่ย จะให้ความรู้สึกเขียวหวานนะครับ เขียวอมหวานนะครับ เหมือน วัตถุกลิ่นแบบเหมือนวัตถุสีเขียวขี้ม้า คือผม จินตนาการไม่ถูก คือประมาณนั้น คือมันจะให้ความรู้สึกเหมือนวัตถุกลิ่น เขียวขี้ม้า แล้วก็มีความ แห้งๆนะครับ เหมือนกับมี จะเรียกไงดีผมให้ความรู้สึกว่ามันเหมือนกับกลิ่นของใยผ้าสูทหนาหรือว่าผ้าพันคอครับคือกลิ่นเนี้ยจะเป็นกลิ่นที่ผมดมแล้วให้กลิ่นของสนามหญ้าหน้าคณะครับแล้วก็มีน้ำค้างมีอากาศค่อนข้างเย็นนะครับใช้ได้ดีทั้งหน้าฝนและหน้าหนาวเลยกลิ่นนี้เนี่ยเวลาตากฝนเป็นกลิ่นที่ ค่อนข้างที่จะให้ความเขียวแต่ว่ามันไม่ได้เพี้ยนมากนะครับตัวนี้แต่แนะนำว่าอยู่ในที่แห้งดีกว่านะสำหรับกลิ่นนี้นะครับ Green Irish Tweed นะ ก็เป็นกลิ่นเรียบหรูที่ใช้ในหน้าฝนได้ดีหน้าหนาวดีนะครับหน้าร้อน ผมว่าไม่ค่อยแนะนำกลิ่นนี้หน้าร้อนนะครับกลิ่นหน้าฝนหน้าหนาวนี่ดีมากตัวนี้จะให้กลิ่นที่ดูแบบสุขุมนุ่มลึกนะครับดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนิดหน่อยนะครับสำหรับตัวนี้ Green Irish Tweed ครับสุดท้ายนะครับเป็นขวดพิเศษที่ใช้ได้ทุกหน้าเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาวนะครับแล้วก็หน้าฝนเนี่ยจะให้กลิ่นเหมือนเทือกเขาสูงนะครับนั่นก็คือตัวนี้ Amen Eau de Toilette นะครับ Amen ดาวมันจะออกเป็นสีฟ้าอมเขียวหน่อยๆนะครับตัวนี้มี2 packaging นะครับเป็นแบบซองหนังแล้วก็เป็นแบบขวดหนังและขวดที่เป็น metallic นะตัวนี้ผมได้เป็นขวดหนังมานะสำหรับ Amen ตัวนี้นะครับ Mugler นะครับก็เป็นกลิ่นที่มีความ มันซับซ้อนมากนะครับมันมีความแบบ ยังไงดี fruity นะครับ fruity ก็คือมีความเป็นแบบมีผลไม้อยู่ในนั้นด้วยนะครับมีกลิ่นน้ำผึ้งมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีกลิ่น patchouli นะครับ green note นะครับจะเด่นมากในหน้าฝน นะหน้าร้อนเนี่ยกลิ่นจะออกหวาน หวานแบบวานิลาผลไม้น้ำผึ้งครับแล้วก็มีกลิ่นซ่าๆเย็นๆนะครับส่วนเป็นหน้าฝนเนี่ยกลิ่นที่เป็นโน้ต patchouli และกลิ่น green scent ของเขาเนี่ยจะค่อนข้างเด่น ในหน้าฝนนะครับทำให้หน้าฝนเนี่ยจะให้ความรู้สึกเหมือน เป็น พื้นที่ที่มีความเขียวชอุ่มทางภาคเหนือนะครับซึ่งหน้าหนาวจะคล้ายๆกันเลยแต่หน้าหนาวเนี่ยกลิ่น green scent เขาจะ drop ไปนิดนึงทำให้มันดูซ่าๆเหมือนกลิ่นของฟอง อะไรสักอย่างบางคนบอกว่าเป็นกลิ่น นั่นแหละกลิ่นฟองอะที่มันออกมาจากร่างกายคนอะไรเงี้ยแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยมีความรู้สึกว่า กลิ่นนี้มันคล้ายๆกับกลิ่น ที่ให้ความรู้สึกฟองจริงแต่ว่ามัน เหมือนไอของน้ำในบนยอดเขามากกว่านะครับกลิ่นมีความ complex สูงนะครับแล้วก็การกระจายตัวของโน้ตแต่ละโน้ตเขาจะมีความซับซ้อนคือแต่ละหน้าเนี่ยจะมีความแบบ ยังไงดีคือแต่ละหน้าเนี่ยเขาจะมีการกระจายตัวแตกต่างกันมากนะครับคือผมว่ากลิ่นเนี้ยคุ้มก็คือซื้อเนี่ยปุ๊บถ้าใครชอบนะถ้าใครชอบ เพราะว่าหลายคนไปดมปุ๊บไม่ชอบเพราะว่าความประหลาดของกลิ่นนี้แหละแต่ถ้าใครชอบนะกลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ versatile มากใช้ได้ทุกหน้าเลย character ก็จะแตกต่างกันไปด้วยครับระหว่างแบบหน้าฝนหน้าร้อนหน้าหนาวอย่างเงี้ยคือเขาจะมีกลิ่นที่เด่นไม่เหมือนกันทำให้ดูแบบแตกต่างกันแม้เป็นน้ำหอมขวดเดียวกันนะครับก็หวังว่าจะชอบกันนะครับสำหรับน้ำหอมที่แชร์ในคลิปนี้นะครับสามารถไปลองได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศแล้วนะครับสำหรับน้ำหอมที่อยู่ใน list นี้นะใครอยากลองแบบแบ่งขายนะครับผมถ้าเป็นไปได้จะ tag Product เอาไว้ในคลิปนี้นะครับก็ลองไปส่องไปสั่งกันดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับและขอให้มีความสุขกับหน้าฝนครับ